การปฐมพยาบาลกรณีของเด็กสำลักนมนะคะ จริงๆแล้วในเรื่องของการสำลักนมเนี่ยหากว่าเกิดขึ้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลใจไป ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เพราะว่ามันเป็นของเหลวนะคะ ไม่สามารถที่จะอุดกั้นทางเดินหายใจอย่างสมบูรณ์ได้ค่ะ เราสามารถแค่ช่วยลูบหลังนะคะ ช่วยเคาะหลังเบาๆนะคะ เพื่อทำให้น้องไม่ตกใจนะคะ หรือว่าหากว่ากำลังมีอาการไออย่างเงี้ยค่ะ เราแค่ช่วยเคาะหลังเบาๆก็พอค่ะ แต่หากว่าการสำลักอันนั้นเป็นการสำลักอาหารหรือว่าของเล่นของแข็งนะคะ อันนี้ค่ะเราจำเป็นที่จะต้องทำการช่วยเคาะเอาสิ่งแปลกปลอมอันนั้นให้มันหลุดออกมาจากตรงทางเดินหายใจนะคะ แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่พิมพ์ใน Google นะคะ การปฐมพยาบาลภาวะการสำลักอุดกั้นทางเดินหายใจ แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยเขาก็จะให้กดตรงบริเวณของใต้ลิ้นปี่นะคะ สลับกับการเคาะหลัง หากว่าเป็นเด็กโตหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นท่าที่เรียกว่า Heimlich Maneuver นะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดๆไปค่ะ จะเอาข้อมูลตรงนี้นะคะ มาทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้เรียนรู้วิธีปฐมพยาบาลเรื่องของการสำลักอีกทีนึงค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะ ช่วยพิมพ์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วหมอเจินนะคะ จะตามมาช่วยตอบให้ในทุกคำถามเลยค่ะ เรามาช่วยกันเลี้ยงลูกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆ คนมาสร้างสังคมของการเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขด้วยกันกับ Dodo Love ค่ะ รักทุกคนนะคะ
Dodo love.